ผมเจอคำถามมาธุรกิจอะไรลงทุนน้อยแต่ว่ารายได้มาก ก็เลยกลัวขอคิดดูก่อนครับ รายได้มากแน่นอน เพราะว่าทำมากคุณได้มาก คุณไม่ทำเลย คุณไม่มีรายได้นะจ๊ะ ฟังก่อนนะ วันนี้เรามาทำงานนะจ๊ะ คุณทำงานเยอะ คุณทุ่มเท คุณลงมือทำเยอะ คุณได้เยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลงเงินเยอะนะ ทำงาน นะคะ ทำงาน ดังนั้นเราเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาเรียนรู้นะคะ ลงทุนน้อยเพื่อให้ทุกคนคนไทยที่มีเฉลี่ยรายได้ไม่เยอะเนี่ย เขาจับต้องได้ อันนี้คือเจตนาหลักของบริษัทของบอสเตเองที่เป็นเจ้าของโครงการนี้นะคะ แต่หนึ่ง ลงทุนเป็นศูนย์ ท่านอย่าบอกว่าน้อยเลย ท่านอะไม่ได้ลงทุนเลยดีกว่า นะ เพราะเงินที่ท่านสมัคร